สวัสดีค่ะ โหระพานะคะ งามมาก งามมาก โหระพาสองสามแปลงนะ ที่บ้านหนึ่งแปลงแล้วก็ที่สวนสองแปลง อันนี้กะเพรา กะเพราก็งามค่ะ งาม งามมากกะเพรา แมงลัก แมงลักก็งาม อยู่ในนี้นะคะแมงลัก อันนี้ก็กะเพรา อันนี้ก็โหระพา อันนี้ก็โหระพานะคะ อันนี้คลุมเน็ตให้ รุ่นแรกเลยนะคะ อันเนี้ย ปลูกโหโดนฝนกระหน่ำมาก1 เดือนกว่า แล้วก็แล้งอีกเดือนหนึ่ง แล้วก็โดนฝนอีกนะคะ สามแปลงนี้รุ่นแรกนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามแปลงนี้รุ่นแรก อันนี้รุ่นสอง อันนี้รุ่นสองก็งามมาแล้วนะคะ แล้วก็มีรุ่นสามที่บ้านนะคะ ปีนี้ปลูกสามรุ่นนะกะเพราโหระพาดีมากเลย ฉีดปูนขาวหรือบางทีก็รดนะ ถ้าช่วงฝนแล้งจะผสมน้ำรดไปเลย แต่ถ้าช่วงฝนตกติดติดกันจะใช้วิธีฉีด ฉีดให้ตอนเช้าหรือตอนค่ำๆก็ได้ ฉีดเอาปูนขาวละลายน้ำนี่แหละค่ะ ฉีดใบเขา ฉีดล้างใบ ฉีดล้างใบโคนต้นอะไรอย่างเงี้ย ให้วันเว้นวันหรือ2-3 วันครั้งอะประมาณเนี้ยนะคะ ปีนี้ดีงาม ไม่มีราน้ำค้าง